สวัสดีครับ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 พบกับมาสเตอร์วัฒนยูชัยวงการนะครับ สอนวิชาพละศึกษานะครับ
คำศัพท์ภาษาอังกฤษนะครับในวันนี้นะครับคำที่1นะครับ left นะครับซ้าย คำที่2นะครับ right นะครับขวา คำที่3นะครับ down ลงนะครับ ในคลิปนี้นะครับเราจะเรียนเกี่ยวกับนะครับการเคลื่อนไหวประกอบจังหวะเพลงนะครับ เป็นการออกกำลังกายรูปแบบหนึ่งนะครับที่ช่วยให้ส่วนต่างๆของร่างกายนะครับได้เคลื่อนไหวทำให้ร่างกายแข็งแรงและเกิดความเพลิดเพลินในการเคลื่อนไหวนะครับซึ่งหากปฏิบัติอย่างสม่ำเสมอจะทำให้มีสุขภาพและบุคลิกภาพที่ดีนะครับ และการเคลื่อนไหวร่างกายนะครับประกอบจังหวะเพลงยังมีอีกหลายรูปแบบนะครับเช่นนะครับการเต้นนะครับ การเต้นนะครับวันนี้คุณครูก็จะให้นักเรียนได้มีการเต้นด้วยนะครับเป็นการเคลื่อนไหวร่างกายประกอบเพลงตามรูปแบบที่กำหนดนะครับมีการนำท่าทางต่างๆมาใช้ประกอบเพลงลักษณะลีลาของตนเองนะครับเพื่อให้เกิดความบันเทิงสนุกสนานเพลิดเพลินนะครับ เดี๋ยวคุณครูก็จะมีคลิปวิดีโอให้นักเรียนดูนะครับให้นักเรียนเต้นตามเลยนะครับ
One, two, three, go! Body to the left, body to the right. Move your body up, move your body down. Body to the left, body to the right. Move your body up, move your body down. Left, right, up, down. Left, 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 right, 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 up, down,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  up, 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 down, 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 down. Hands to the left, left. Hands to the right, right. Move your hands up, up. Move your hands down. Hands to the left, left. Hands to the right, right. Move your hands up, up. Move your hands down. Down. Left, right, up, down. Left, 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 right, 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 up, down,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  up, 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 down, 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 down.
Feet to the left, feet to the right. Move your feet up.
สรุปนะครับ กิจกรรมการเต้นประกอบจังหวะนะครับ นอกจากช่วยสร้างความสนุกสนานเพลิดเพลินแล้วนะครับ ขณะปฏิบัตินะครับ ยังช่วยฝึกสมาธิของผู้ปฏิบัตินะครับ สร้างความสามัคคีนะครับ ให้เกิดในหมู่คณะ และส่งเสริมให้มีสุขภาพกายและใจที่ดีด้วยนะครับ การบ้านนะครับ ให้นักเรียนนะครับ ส่งคลิปวิดีโอการเต้นนะครับ ให้นักเรียนอัดคลิปวิดีโอตอนที่นักเรียนเต้นตามคลิปนะครับ เมื่ออัดเสร็จแล้วนะครับ ส่งมาในไลน์ส่วนตัวของมาสเตอร์ได้เลยนะครับ